จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมก็มีใหม่คือเก่าเนาะจ้าทั้งสองดาว ทั้งดาว วี ไอ พี และก็ดาวปกติ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจจากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของดาวโจนส์ที่เฮาให้ไป วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเนาะว่าผลออกตัวใดก็ไปเบิ่งผลของดาว วี ไอ พี กันก่อนเนาะจากเฮาก็ให้ไปฟันห้าวิ่งรูดหกกับห้าผลที่ออกมาบนออกสองแปดแปดล่างออกหนึ่งห้าจ้ะเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดห้าก็ออกหนึ่งห้าเป็นจังไดเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะเดี๋ยวไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะก็เบิ่งผลดาว วี ไอ พี ไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะสำหรับผลดาวปกติว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะสำหรับดาวปกติเฮาก็ให้ไปฟันสามวิ่งรูดสี่กับสามผลที่ออกมาบนออกสามหนึ่งสามล่างออกเก้าสี่จ้ะเฮาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งบนก่อนบนก็เข้าเป็นตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะก็ออกสามหนึ่งสามล่างก็เข้าเป็นตัว วิ่งรูดสี่เนาะจ้ะก็ออก ก็ดีใจนำเนาะจ้ะกับเขาทั้งบนทั้งล่างกันไป กับเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกันมาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองดาวคือเก่าทั้งดาว วี ไอ พี แล้วก็ดาวปกติกลับมาเบิ่งแนวทางของดาว วี ไอ พี กันก่อนเนาะจ้ะไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่นเก้ากับเด่นศูนย์ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันเก้า วิ่งรูดก็ให้ศูนย์กับเก้าไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกราฟนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของดาว วี ไอ พี ไปแล้วเนาะจ้ะกลับไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของดาวปกติว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮากลับไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของดาวปกติ ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นเจ็ดกับเด่นแปดไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันเจ็ดวิ่งรูดก็ให้แปดกับเจ็ดไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดจะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของดาวปกติไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมกันไปแล้วเนาะจ้ะทั้งสองดาวถึงดาว วี ไอ พี แล้วก็ดาวปกติ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะมักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใดเพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า